จวดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ กินแบ้ คนไทยเอิ้นว่าแพะบ่ <laughs> ยังไงนี่
ห่ำมันน่ะ
หำมันพี่น้อง <laughs> กำลังครัวแล้ว มาเด้อมาเด้อ ขันสมขันสม ขอเป็นปอบหนึ่งวัน ขอเป็นปอบหนึ่งวัน กำลัง
เถอะอะไรเลย
อืมเมนูแจ่วพี่น้อง
เออต่อตัวจริงอะแหละ
แจ่วพี่อ่ะ กินกับขันสม
แนวมันไหน
บ่ปกติ
จริงเนาะลูกพี่ งามอยู่
ต้มบ่สุกบ่จาก
พอได้อยู่
ว่า
ซื้อเลยเหรอ
เอาบ่เลย ส่งหาเนาะ
อืมพี่อ่ะพี่น้อง
เอาบ่แหละไปเอาบ่แหละสมมุตินี่
คนลาวเอิ้นพี่อ่ะ อันนี้แหละขี่แบ้ แค่ว่าภาษาบ้านๆกับขี่แบ้พี่อ่ะแบ้
อืม
พี่อ่ะแพะ
รถตัวว่าเจ้าเอาลงหันรถอยู่ไส
อืมแจ่วกำลังเห็ดแจ่วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน
เอกสารครบไปสิขายครบ
บุญส่งเฮือ
ต่อมันเก้าล้านบ่ขายบ่วะ
บุญออกพรรษาพี่น้อง บุญส่งเฮือดงเห็น
ขาย
มันสะพร
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
วังทองปั่นสัง
อ่าสว่างทองอะไรอะไร
แถม
อาสะพอนหน้ากุจานหมดแล้ว
เอา
ดงเห็นดงเห็นพี่น้อง อืม โคตรหอมเลย
เก็บปี้แล้วเลี้ยวขัวมาโลด
ชื่อชื่อเป็นชื่อไผชื่อรถในเอกสาร
มามา มา ทำได้ทำได้ ทำหน่อยเลย
คุยไปได้เลย
พากันยำ
ไม่ใช่ยำเป็นเอ็น ฮะ แล้วแต่ได้
ลองลองมาลองมาก่อนลองมาก่อนตอนนะ โอ้ยากยากยาก
สัน สันแม่พี่น้อง
นะ
สันแพะ
ลองมาก่อนยามได้ก็สวยยามบ่ได้ก็ปิ้งเอา
อืมได้เยอะ
แม่ต้องแม่มันออก
ฮะ
อืมคุยคุยขี้เพี้ยขี้แบ้ อืม ผักกับ
มีดบ่เข้า
มามาพี่น้อง มามา เอฟ ซี มา อืมตับ ตับแปะได้นี่เด้อ เยี่ยม อันนี้สัน อันนี้สัน อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย
มีบ่
มีหยังบ่
เอาเลย
กินไหมกินไหม บ่แล้วเนาะมีละ
มีอะไรบอก
เดี๋ยวก็พอแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำซองเข็มน้อยรอยลีลาเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อลุงป้าอา
เปิดเพลงนะ
พอบ่
อืม
นี่บ่
พอแล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ไว้ปิ้งใช่ไหมปิ้ง